พ่อบ้านสตูดิโอสวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่วงของพ่อบ้านโซล่าครับ ห่างหายกันไปสักพักหนึ่งนะ พอดี เป็นไข้หวัดใหญ่นะครับ เป็น มา ร่วมสัปดาห์ละครบสัปดาห์พอดีนะครับ ก็ไม่รู้เป็นอะไรนะช่วงนี้ช่วงเดือนกว่าๆมานี้นะครับ เดือนกว่าๆสองเดือนมานี้ผมเป็นไข้หวัดมาสามรอบแล้วนะ เป็นนะครับส่วนใหญ่ก็จะประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วก็หายเว้นช่วงมาประมาณอาทิตย์กว่าๆสองอาทิตย์กลับมาเป็นอีกนะครับนะเป็นอยู่อย่างเงี้ยสามรอบแล้วรอบนี้รอบที่สามนะครับรอบที่สามล่าสุดเนี่ยนะครับ ติดมาจากลูกชายนะลูกไปโรงเรียนมานะแล้วก็เพื่อนๆก็เป็นหวัดกันเหมือนกันนะงอมแงมเลยนะก็น่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ที่ว่าเป็นสายพันธุ์ เอ เนาะ นะครับก็อ่ะอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับช่วงนี้นะนะครับอ่าวันนี้ค่อยยังชั่วแล้วนะแต่ยังมีอาการอยู่ยังต้องกินยานะแล้วก็พักผ่อนอยู่นะครับอ่ากินเป็นทั้งอาทิตย์เลยนะอ่าก็วันนี้ค่อยยังชั่วแล้วขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วล่ะพอพูดได้แล้วเสียงเริ่มกลับมาดีขึ้นแล้วนะครับ ก็มาเริ่ม ถ่ายคลิปกันต่อเนาะยังค้างไว้อีกหลายรายการเลยยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะเอาวันนี้มีมาแกะแล้วนะตัวนี้นะครับจริงๆมาหลายวันแล้วแต่ ไม่ไหวครับ <laughs> นอนสมเนาะอ่ะโอเคก็ กล่องยาวๆเลยนะนะครับอ่า มาประมาณนี้เนาะทรงประมาณนี้เอาให้ดูตัวกล่องนะครับ อ่าลองดูนะ ก็จะมีคู่มือนะครับ อ่า อ่าน่าจะเป็น แผ่นยึดนะตัวนี้นะครับ แผ่นยึดกับผนังนะ อ่า อ่าตัวเครื่องยาวดีนะครับเดี๋ยวผมลองวัดความยาวให้ดูนะว่าความยาวมันประมาณเท่าไหร่นะครับก็คือความสูงนั่นแหละนะ โอ้ สูง ห้าสิบเก้าจุดห้า เซนเลยนะครับเกือบเกือบหกสิบเซนเลยนะความสูงนะครับโอ้ยาวดีมาก ความกว้างอยู่ประมาณเอ่อสามสิบสี่ เกือบเกือบ สามสิบสี่จุดห้า นะครับ อ่ะ ความหนานะครับอยู่ประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ พอดีเครื่องมันค่อนข้างหนักนะผมผมพลิกค่อนข้างลำบากนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาดูรอบๆเครื่องแล้วกันเนาะ อ่าในส่วนของด้านหน้าตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีตามนี้เนาะอ่าก็เป็นยี่ห้อนี้นะครับ Y and H นะ อ่าแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นอ่าตัวนี้เป็นลายสกรีนนะครับเป็นลายสกรีนเนาะแล้วก็เป็นตัว ชุดหน้าจอนะแต่มีไฟน่าจะมีไฟตรงนี้นะครับ เดี๋ยวตอนเปิดเครื่องเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าจอ ปุ่มมีสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ปุ่ม เป็นปุ่มกดนะครับ ถัดมา ตัวนี้ถอดได้นะ ถอดได้เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ แผ่นนี้ตรงนี้จะเป็นฟิลเตอร์ด้านข้างนะ ตรงนี้เป็นตะแกรงว่างๆเดี๋ยวตรงเนี้ย ต้องมาดูกันนะเราอาจจะต้องทำตะแกรง ดี ไอ วาย กันจิ้งจกเข้าอีกทีหนึ่งนะครับหรืออาจจะไม่ต้องทำก็ได้นะเพราะว่าตะแกรงเขาก็ มีความถี่ในระดับหนึ่งละนะครับจิ้งจก ตัวใหญ่เข้าไม่ได้แน่นอนแต่ถ้าลูกจิ้งจกหรือแมลงตัวเล็กๆอาจจะเข้าได้อันนี้เดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งเนาะ นะครับอ่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้มีอะไร อ่าฝั่งนี้ก็ มีฟิลเตอร์เหมือนกันนะ อ่าสวิตช์ปิดเปิดอ่าตอนนี้อยู่ที่อ่าปิดอยู่นะครับยังไม่ได้เปิดเนาะอ่าแผ่นเพจนะครับอ่า nameplate สเปคข้างเครื่องอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันอ่าแล้วก็เป็นตะแกรงเนาะนะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านหลังเครื่องกันหน่อยครับ อ่าในส่วนของด้านหลังเครื่องนะครับก็ไม่มีอะไรนะจะเป็นอ่าเป็นช่องนะครับสำหรับเสียบนะกับตัวที่เขาให้มาก็คือตัวนี้นะครับอันนี้ยึดติดผนังนะถอดเราก็ยึดไปเลยนะแล้วก็สามารถเอาตัวนี้ครับ ถอดเสียบเข้าเสียบออกได้โดยตรงนะครับเอออันนี้ก็สะดวกดีนะนะครับก็มีแผ่นตัวนี้มาให้เนาะ อ่ะ โอเคในส่วนของด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูพอร์ตเชื่อมต่อข้างล่างกันนะครับว่ามีอะไรมาให้บ้างเนาะก็อ่านี่ครับ เอ ซี out นะ main out นะครับ อันนี้เป็น second out นะ แอล เอ็น เหมือนกัน เอ ซี in อ่าไฟ จากการไฟฟ้านะไฟบ้านนะครับอ่าช่องขาเข้าเนาะอ่า เอ ซี in เอ ซี out นะเป็นช่อง main อันนี้เป็น second out นะครับอ่า เป็นช่องสำรองนะไม่แน่ใจว่าจ่ายไฟได้เท่าไหร่นะสำหรับช่องนี้นะมันจะจ่ายไฟไม่เต็มนะครับอ่าแล้วก็อ่า ช่องต่อกราวนะ อ่าอันนี้เป็นช่องต่อ Wi-Fi นะของ อาร์ เอส สองสามสองนะครับอันนี้เป็นพอร์ตสื่อสารนะครับกับแบตเตอรี่นะ อาร์ เอส สี่แปดห้า นะเขาเขียนว่า บี เอ็ม เอส นะครับ ก็คือเป็น บี เอ็ม เอส สื่อสารนะครับถ้าเกิดเป็นใช้กับแบตเตอรี่ที่มีช่องสื่อสารเราก็มาต่อกับช่องนี้ได้นะครับ เอ ซี in เนาะอ่ะอันนี้คือแบตเตอรี่นะบวกลบ พี วี in นะโซลาร์เซลล์ก็มีแค่นี้นะครับอ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะแกะดูครับ อ่าแกะมือเปล่าไม่ได้อ่ะเดี๋ยวใช้เครื่องมือหน่อยนะครับ อ่ามันจะไม่หลุดออกมาเนาะ คือกันหายเออโอเคนะอันนี้นะนะครับ ไม่หลุดออกมานะครับแต่ว่าเราสามารถเลื่อนออกได้อ่าเปิดฝาออกมาครับนี่ เขามีแบบนี้มาให้เลยนะเออดีนะนะครับนี่แต่ตรงนี้เราก็มองเห็นชัดอยู่เนาะ นี่ก็คือไฟอ่า main out นะ เอ ซี out นะครับเราก็ต่อออกไปทางช่องนี้ได้เลยเนาะก็อันนี้เป็นเอาไว้ไขควงขันนะครับ second out เราไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะใช้ main out เป็นหลักนี่เบรกเกอร์ครับเขามีมาให้ครบชุดเลยนะนะครับอ่ะนี่เริ่มจาก เอ ซี in switch นะ อ่า เอ ซี in switch อ่าก็มี Surge Protect มาให้ด้วยนะครับก็เป็นเอ่อ Surge Protect กันฟ้านะฝั่งอ่า เอ ซี นะครับอ่าฝั่ง เอ ซี เนาะเพราะว่ามันอยู่คู่กับอ่า เอ ซี in switch นะเพราะฉะนั้น เอ ซี in มาก็ผ่าน Surge กันฟ้าด้วยนะครับก่อนจะเข้าเครื่องเนาะอ่าตัวนี้ก็เป็นเบรกเกอร์แบตเตอรี่นะขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแอมป์นะครับเบรกเกอร์แบตเตอรี่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าแอมป์ส่วนตัว เอ ซี นะครับ เอ ซี เบรกเกอร์เนี่ย หกสิบสามแอมป์นะนี่นะครับ C หกสิบสามนะหกสิบสามแอมป์นะครับ main breaker หนึ่งร้อยยี่สิบห้าแอมป์นะของเบรกเกอร์แบตเตอรี่นะครับแล้วก็ช่อง พี วี อ่ะช่อง พี วี ตัวนี้นะครับช่อง พี วี เนี่ยก็คือแผงโซลาร์เซลล์นะครับอ่าเขาใส่มาสามสิบสองแอมป์นะเบรกเกอร์ ดี ซี นะครับสามสิบสองแอมป์อ่า ดี ซี ห้าร้อยโวลต์นะครับนี่ ตัวนี้รองรับห้าร้อยโวลต์นะ สามสิบสองแอมป์นะครับก็หนึ่ง string ของเราใช้พอพออยู่พออยู่แล้วนะสบายๆแล้วก็มี surge กันฟ้าฝั่ง ดี ซี มาด้วยนะโอ้มีครบเลยนะ ขาดอย่างเดียวนะครับ <laughs> ขาดอย่างเดียวก็ Chino timer ไม่เป็นไร Chino timer เนี่ยเดี๋ยวเรามาต่อเองได้นะครับในฝั่งของอ่า main out เนาะเราก็ต่อ Chino timer เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับจบเลยนะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะตัวนี้มาจัดมาให้แบบครบๆแล้วนะครับสำหรับไอตัวชุดอ่าเบเกอร์นะครับ อ่ามาดูในส่วนของ name plate หรือว่าสเปคข้างเครื่องกันหน่อยนะครับอ่าถ้าเกิดมีเสียงรบกวนอ่ายังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอ่ะตัวนี้นะก็เป็น แบรนด์ของ Y and H นะครับ model name นะจะเป็น SUN นะขีด สี่จุดสอง KW ขีด HV นะครับ Color Gray and Black นะครับ Operating Temperature Range นะครับ ก็คือทำงานในช่วงอุณหภูมิลบสิบองศาจนถึง ห้าสิบ องศานะครับ อ่านี่เลข serial เครื่องนะ อ่ามาดูในส่วนของ พี วี Input อ่าจะมีค่าอ่า nominal operating voltage นะครับ อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ โวลต์เนี้ยอ่า Vmax พี วี เนี่ย ห้าร้อย โวลต์ ดี ซี นะครับ ก็คือรองรับได้สูงสุดที่ ห้าร้อย โวลต์ ดี ซี นะครับ พี วี Input Voltage Range อยู่ในช่วงของ หกสิบ จนถึง สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์ ดี ซี นะครับ ก็คือตัวนี้เครื่องเนี่ย หกสิบ โวลต์ เครื่องมันก็ทำงานได้แล้วนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะ iMax พี วี นะอยู่ที่ สิบแปด แอมป์นะครับ Full Load MPPT Range นะครับ นี่ สองร้อยสี่สิบ โวลต์ จนถึง สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ มันต่อได้ สิบ แผงก็จริง อย่างที่ผมเคยบอกว่าเราตัดออกนะเพื่อความปลอดภัยนะครับ ตัดออกไป หนึ่ง แผง เหลือ เก้า แผงพอนะครับ อย่างที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็คือผมใช้อยู่ เก้า แผงนะ รันยาวๆมา หก เดือนยังไม่เจอปัญหาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอออยู่ที่เพื่อนๆวางแผนและจะใช้แค่ไหนใช้อะไรยังไง แต่ผมแนะนำนะ เก้า แผงกำลังดีนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ อ่าซึ่งถ้าเกิดใครไม่เข้าใจยังไงลองย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมเคยแนะนำไปได้เนาะอ่าเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับคลิปนั้นนะอ่า ต่อไปครับ Maximum พี วี Input Power นะ หกพันสองร้อย วัตต์ ก็คือเราสามารถนะครับต่อแผงได้ ที่ หกพันสองร้อย วัตต์นะครับ Maximum เลยสูงสุดเลยนะครับ หกพันสองร้อย วัตต์นะครับ Maximum Solar Charging Current นะ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับ ก็คือตัว MPPT Charger ในเครื่องเนี่ยนะครับเขา สามารถชาร์จได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับ ต่อไปครับมาดูในส่วนของ Grid เอ ซี Output กันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเนาะอ่า Nominal Output Voltage นะ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบ ซึ่งผมแนะนำให้ใช้ สองร้อยสามสิบ นะ ไฟบ้านเรานะครับอ่า Feed in Grid Voltage Range อ่า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า จนถึง สองร้อยห้าสิบสาม วี เอ ซี นะอ่า Feed in Grid Frequency ห้าสิบ เฮิรตซ์ อ่าบ้านเราใช้ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ Nominal Output Current นะ สิบแปดจุดสอง แอมป์ Power Factor Range นะครับ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับ Maximum Conversion Efficiency นะครับ ดี ซี เอ ซี อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Nominal Operating Frequency ห้าสิบทับหกสิบ เฮิรตซ์นะครับ อ่าเสียงแหบหายบางช่วงยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ยังไม่ได้หายดีนะ ยังต้องกินยาอยู่นะครับ อ่ะ ลองขยับมาดูในส่วนของด้านล่างกันบ้างนะครับ อ่าในส่วนของด้านล่างนะก็จะเป็นในส่วนของ power นะตัวกำลังของเครื่องอ่าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้แล้วนะครับ True Load Output Power นะ Full Load สูงสุดที่ สี่พันสองร้อย วัตต์นะครับอ่า Maximum Main Load สี่พันสองร้อย วัตต์ Second Load Range นะอ่านี่นะครับเจอแล้ว แปดร้อยสี่สิบ นะฮะจนถึง สองพันเก้าร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับก็คือช่อง Second Load นะก็คือช่องโหลดสำรองนั่นเองนะครับ Main Load Cut Off Voltage ยี่สิบหก โวลต์นะครับอ่า Main Load Return Voltage ยี่สิบเจ็ด โวลต์ ดี ซี นะครับก็คือในเนี้ยในส่วนของแบตเตอรี่นั่นเองนะครับตัวนี้มันใช้กับแบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับอ่าก็เครื่องนี้เป็นไฮบริด On Off Grid ที่ใช้งานผสมไฟได้นะครับก็คือเราต่อแบตเตอรี่ก็ได้ไม่ต่อแบตเตอรี่ก็ได้นะครับแล้วข้อดีนะครับก็คือว่ามันใช้แบตเตอรี่แค่ ยี่สิบสี่ โวลต์มันก็ประหยัดงบประมาณไปอีกนะครับในการ ต่อแบตนะหรือประกอบแบตมาใช้งานนั่นเองนะครับ ต่อไปครับ เอ ซี Input nominal operating voltage สองร้อย สองร้อยสามสิบ โวลต์ maximum input current ยี่สิบสี่จุดเจ็ด แอมป์ nominal operating frequency นะครับ ห้าสิบทับหกสิบ เฮิรตซ์ surge power แปดพันสี่ร้อย วี เอ นะครับ maximum เอ ซี charge current หนึ่งร้อย แอมป์นะก็คือสามารถใช้ ไฟบ้านนะครับชาร์จได้นะสูงสุดที่ หนึ่งร้อย แอมป์นะครับนี่แบตเตอรี่เป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ maximum battery current หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แอมป์ตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจอะไรนะครับแต่ว่าเหมือนกับประมาณว่าตรงนี้ให้เราดูว่าถ้าเกิดเราจะใช้เบรกเกอร์แบตเตอรี่นะถ้าเกิดให้ดีนะครับนี่ก็ใส่ไปเลยนะหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แอมป์อย่างเงี้ยฮะเป็นเหมือนคล้ายๆกับเป็นค่าแนะนำนะ นะครับ อ่าเป็นในส่วนของเบรกเกอร์แบตเตอรี่ไปแล้วกันเนาะค่าตรงนี้นะครับ อ่ะโอเคในส่วนของ nameplate สเปคข้างเครื่องก็มีประมาณนี้นะครับ อ่ะปอกสายเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวเริ่มจาก เอ ซี in นะครับอ่าดำเป็นลายนะสีขาวเป็น neutral นะครับ อ่ะโอเคครับเรียบร้อยนะ ในส่วนของ เอ ซี in นะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมต่อ เอ ซี out เลยนะ ต่อไปครับก็จะเป็น โซลาร์เซลล์นะสายโซลาร์เซลล์อันนี้ก็เอาเบรกเกอร์ลงแล้วนะครับเพราะว่ายังไงผมก็ต้องต่อเบรกเกอร์อยู่แล้วเนาะผมยังไม่ได้ต่อคัทเอาท์นะครับอ่า นี่ครับไม่มีไฟนะ ก็ผมจะใช้เป็นแผงโซลาร์เซลล์เก้าแผงนะครับที่ผมใช้งานอยู่แล้วนะครับ แผงขนาด ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะ mono half cell ของ RAPD จำนวน เก้า แผงนะครับ อ่าก็เรียบร้อยครับการต่อสายนะ อ่า สาย พี วี นะครับต่อเรียบร้อยนะบวกลบนะครับ อ่า เอ ซี in นะ เอ ซี in นะครับอ่า ดำลาย ขาว neutral นะครับ เอ ซี out นะ main out นะครับดำดำลายขาว neutral นะครับอ่ะโอเค ก็เดี๋ยวเราลองปล่อยไฟนะครับปล่อยไฟมาเข้าเครื่องโดยที่จะยังไม่เปิดเครื่องนะเพราะถ้าปล่อยไฟเข้าเครื่องเนี่ยนะครับในโหมดผสมไฟไม่ใช้แบตเนี่ยนะครับหน้าจอมันจะต้องติดนะครับ อ่าตอนนี้ผมได้ปล่อยไฟ เอ ซี เข้ามาแล้วนะครับนี่ นะมีไฟมาแล้วนะครับ อ่าแต่ผมยังไม่ได้ยกเบรกเกอร์นะอ่ะมาตรวจเช็คความเรียบร้อยกันก่อนนะครับว่าอ่าเครื่องยังไม่ได้เปิดนะครับเพราะว่าถ้าเครื่องเปิดเนี่ยนะครับเดี๋ยวอาจจะมีปัญหาได้เนาะอ่าสวิตช์ยังปิดอยู่นะครับ โอเคเนาะ อ่า อันนี้สำคัญนะครับ ก็ต้องปิดเครื่องอยู่ก่อนนะ เพื่อเราจะเซตค่านะครับอ่ะเดี๋ยวผมยกเบรกเกอร์นะครับในส่วนของ เอ ซี in โดยที่เครื่องจะยังไม่เปิดหน้าจอจะต้องติดนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูนะ อ่าอย่างนี้คือหน้าจอติดแล้วนะครับเพื่อให้เราทำการ set up นะครับในการใช้งานเครื่องครั้งแรกเนาะอันนี้เราก็ต้องรีบ set up นะครับหน้าจอก็ ใกล้เคียงนะของเทาส้มอยู่เหมือนกันนะนะครับอ่า โอเคเดี๋ยวเรามาลอง set up กันนะครับ มาดูในส่วนของหน้าจอนะครับของตัวเครื่องกันนะหน้าจอก็จะคุ้นเคยนะนะครับเพราะว่าจะคล้ายๆกับของพาว เอ็ม อาร์ เนาะค่ายเทาส้มนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นในส่วนของไฟ เอ ซี in นะแล้วก็ไม่มีแบตเตอรี่นะครับก็จะกระพริบกระพริบแบบนี้อยู่นะครับ อ่า อันนี้ก็จะยังไม่มีข้อมูลอะไรมากนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็ เดี๋ยวเราจะต้องตั้งค่าเครื่องก่อนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นปุ่ม อี เอส ซี นะ แล้วก็เดี๋ยวผมกดปุ่ม Enter ค้างไว้นะครับ เพื่อเข้าเมนูนะ มาดูที่เมนู ศูนย์หนึ่ง เลยนะครับหลักๆเลยนะ ก็จะใช้เป็นโหมดโซลาร์เซลล์การไฟฟ้าแบตเตอรี่นะครับ เอส ยู บี อ่าอันนี้ถูกต้องนะครับ อ่าเมนูที่สองข้ามไปเมนูที่สามข้ามไป ข้ามไปนะครับ อ่าอันนี้เป็นไฟนะเราใช้สองร้อยสามสิบโวลต์นะครับอ่า อ่าเมนูที่ สิบหก ครับ เปลี่ยนนะเป็น โอ เอส โอ นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้โซลาร์เซลล์ชาร์จอย่างเดียวนะ กรณีที่จะชาร์จนะครับ แต่ตอนนี้เราจะใช้เป็นโหมดผสมไฟไม่ใช้แบตก็คือ เอส ยู บี ก่อนนะครับอ่า Enter นะครับ อ่าเพื่อยืนยันการเลือกนะ ต่อไปครับ ไป เมนูที่ สามสิบ อ่าเมนูที่ สามสิบเจ็ด เป็น off อยู่นะครับ คือตัวนี้มันเป็น on off grid นะครับ ถ้าเรากด อ่า enter เข้าไปนะ ถ้าเลือกเป็น hybrid นะครับ มันจะดันหม้อย้อน ซึ่งผมเคยบอกไปแล้วในคลิปก่อนๆ หรืออ่าคลิปที่ตอนที่ผมรีวิวนะว่าเราต้องปิดโหมดนี้ไว้นะครับ ไม่ใช้เนาะ อ่า อ่าโอเค จริงๆ ตั้งแค่ สาม เมนูนี้แค่นั้นครับสำหรับการตั้งค่าโหมดผสมไฟไม่ใช้แบตเตอรี่นะครับอ่ากด Escape ออกมานะ จากนั้นครับ ก็พร้อมใช้งานแล้วนะ จริงๆ มีแค่นี้เองนะครับสำหรับการตั้งค่าเครื่อง ก็เพื่อนๆสามารถตรวจวัดกันอีกรอบหนึ่งได้นะครับ ก่อนที่จะทำการเปิดสวิตช์เครื่องนะนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทำการเปิดสวิตช์เครื่องเลยแล้วกันเนาะ อ่ะ ทำการเปิดสวิตช์เครื่องแล้วนะ อ่าทำการเปิดสวิตช์เครื่องแล้วครับ เรียบร้อยนะ อ่า แต่ผมยังไม่ได้เปิดโหลดนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเปิดโหลดแล้วนะ ใช้ไฟ เอ ซี อยู่นะครับ ยังไม่ได้ใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์นะ นะครับ จะสังเกตดูนะว่าจะเนี่ยจะเป็นไฟจากการไฟฟ้านะ บายพาสโดยตรงเข้าบ้านเลยนะครับอ่าผ่านอินเวอร์เตอร์จ่ายที่บ้านนะ แต่ตอนนี้โหลดยังเป็นศูนย์อยู่ เพราะว่า ผมใช้คัตเอาท์สามทางนะ คัตเอาท์หลังเต่านะครับ โยกไฟจากการไฟฟ้าอยู่นะอ่าเดี๋ยวผมจะสับมาใช้ไฟของ เครื่องแล้วนะครับ ที่ผ่านเครื่องนะ อ่าอันนี้ผ่านเครื่องแล้วนะครับ มีโหลดแล้วนะ อ่าต่อมาครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าเครื่องแล้วนะครับ อ่ามาแล้วนะครับ อ่าเริ่มผสมไฟแล้วนะครับ อ่าตอนนี้ก็ เกือบเกือบสี่โมงเย็นแล้วนะครับวันนี้ครึ้มๆทั้งวันนะก็ล่าสุดฝนตกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าก็เหลือ เท่านี้เองนะครับในส่วนของอ่าแรงดันจากแผงนะ แล้วก็วัตต์ที่ใช้นะครับกำลังที่ใช้อยู่แปดร้อยกว่าวัตต์ตอนนี้อ่าเดี๋ยวลองดูนะ อ่าแผงผลิตได้เท่านี้เองนะครับเพราะว่าวันนี้เมฆครึ้มทั้งวันนะ นะครับ อ่ะวันนี้นะครับก็ ยังคง ครึ้มครึ้มแดดครึ้มฝนอยู่นะครับ อ่ะแต่ก็ มาให้ดูครับการผลิตพลังงานนะ ก็ผลิตได้ตามปกตินะครับ แรงดันแผง อยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ด สี่ร้อยหก โวลต์นะครับโดยประมาณนะ แรงดันแผงผมจะอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่าก็ยังผลิตไฟได้ตามปกตินะครับผ่านมาหนึ่งคืนเนาะ นะครับ อ่ะก็ ผมทำการต่อ Wi-Fi ไว้นะถอดมาใส่ได้เลยนะครับ อ่า เสียบที่ช่อง Wi-Fi ตรงนี้นะครับ ใช้ด้วยกันได้เลยนะครับไม่ต้องเซตค่าอะไรเพิ่มเติมนะครับ อ่าเปิดแล้วใช้ได้นะฮะ ในส่วนของเอ่อตัวพัดลมนะพัดลมของเครื่องนะครับ ผมดูแล้วนะคือพัดลมเนี่ยนะครับมันจะ มีรอบการทำงานของมันอยู่นะอย่างตอนนี้ น่าจะไม่หมุนเลยนะไม่มีลมไม่มีอะไรไม่มีเสียงด้วยนะครับไม่หมุนเลยแต่มันจะทำงานเป็นรอบๆนะครับแต่ละรอบเนี่ยก็แล้วแต่นะว่าเครื่องมันร้อนมากร้อนน้อยนะครับมันอาจจะติดไวกว่าหรืออาจจะติดช้ากว่าก็แล้วแต่โหลดการใช้งานของเราด้วยนะผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับแล้วก็ลมร้อนเนี่ยมันจะออกข้างนี้มากกว่าข้างนี้นะครับ อ่าข้างนี้ออกน้อยนะครับแทบไม่ค่อยออกเลยออกข้างนี้มากกว่านะ ข้อเสียของเอ่อที่พัดลมมันทำงานเป็นรอบๆแบบนี้นะนะครับคือมันไม่ได้ติดตลอดเวลาเหมือนของตัว ค่ายเทาส้มนะเทาส้มของผมเนี่ยมันหมุนตลอดเวลาแต่ว่าหมุนเบาหมุนช้าก็แล้วแต่การทำงานเหมือนกันนะครับแต่ตัวเนี้ยมันเงียบเลยแสดงว่ามันไม่หมุนนะครับมันหยุดไปเลยนะแต่ว่ามันจะ มาตามรอบอ่าแต่แต่ละรอบเนี่ยเสียงมันดังนะครับอันนั้นคือข้อเสียเลยคือเสียงมันดังอ่าแต่ข้อดีของมันก็คือพัดลมมันไม่ได้ทำงานตลอดเวลานะครับ นะเคยมีเพื่อน เอฟ ซี ถามว่า พัดลมมันจะพังไวไหมอะไรไหมถ้ามันทำงานตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าก็เนี่ยเนี่ยของเขารุ่นนี้นะรุ่นนี้ไม่ทำงานตลอดเวลานะครับแต่มันก็ดังไง นะเออถ้าเกิดอ่าเอาไว้ในห้องนอนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมัน อาจจะรำคาญได้นะเพราะว่ามันเวลามันทำงานมันดังมากนะครับพัดลมเนาะ อ่า ในส่วนของคู่มือนะคู่มือการใช้งานเนี่ยนะครับ เมนูนะครับตัวเมนูเนี่ยมันจะคล้ายๆกันหมดนะคล้ายๆกับของ พาว เอ็ม อาร์ นั่นแหละนะครับค่ายเทาส้มนะ อ่าเพราะว่าน่าจะเป็นตัวบอร์ดแบบเดียวกันต่างกันที่ อุปกรณ์ข้างในนะว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยเขาเลือกใช้อุปกรณ์แบบไหนอะไรยังไงนะครับตัวเมนูก็จะคล้ายๆกันหมดนะ การตั้งค่าเนี่ยพอ ง่ายเลยนะเพราะว่าพอเราคุ้นชินกับเมนูแบบนี้แล้วมันตั้งค่าไม่ยากครับตั้งค่าง่ายนะครับ ในส่วนของ ตัวนี้นะนะครับเดี๋ยวผมจะต่อใช้งานกับ ทดสอบใช้งานกับแบตเตอรี่ตัวนี้เดี๋ยวผมเอามารวมกันเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับผมสั่ง บี เอ็ม เอส กับ Active Alarm มาละนะครับเพราะว่า เครื่องนี้นะครับเป็นระบบ แบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับข้อดีเลยคือ ยี่สิบสี่ โวลต์เนาะก็ใช้แบตไม่เยอะนะครับใช้แบตแค่ แปด ลูกเท่านั้นนะประหยัดงบไปได้อีกเยอะเลยนะครับถ้าใครจะใช้ผมก็แนะนำไปเลยนะสองร้อยแปดสิบ แอมป์นะครับ ต่อ แปด ลูกเป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะนะครับกับเครื่อง Y&H สี่จุดสอง กิโลวัตต์ตัวนี้นะครับ Hybrid On Off Grid ยังไม่มีงบก็ใช้เป็นโหมดผสมไฟไม่ใช้แบตไปก่อนเนาะถ้ามีงบก็ ค่อยมาเพิ่มแบตที่หลังนะนะครับวางแผนดีๆนะครับตัว ระบบแบบนี้นะครับผมว่ามันคุ้มนะสำหรับคนงบน้อยนะครับที่อยากจะ ใช้งานโซลาร์เซลล์นะนะครับแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งเลยก็คือว่า ตัวนี้ นะครับมันมีเบรกเกอร์มาให้แล้วในตัวนะ เราไม่จำเป็นต้อง ต่อตู้ combiner หรือซื้อตู้ combiner มาเพิ่มนะครับเพราะเขามี built-in มาให้เรียบร้อยแล้วนะเต็มที่ก็แค่อาจจะเพิ่ม Chino timer ไปอีกหนึ่งตัวแค่นั้นเองนะครับของ ช่อง Main Out นะนะครับเอา Chino timer มาคร่อมนะแล้วก็ต่อเข้า Chino timer อีกทีหนึ่งแค่นั้นเองนะครับเพื่อ limit กระแสเนาะ save เครื่องนะครับใครมีเครื่องใช้ไฟฟ้าหนักๆก็ cut ออกนะแยก load ออกไปเลยนะครับอย่างพวกเครื่องทำน้ำอุ่นพวกอะไรอย่างนี้นะครับแยก load ออกไปเลยนะผมมองว่ารุ่นนี้โอเคน่าสนใจมากนะครับคุ้มนะในการใช้งานนะครับค่าไฟบ้านใครที่ไม่เกิน สามพัน บาท สี่จุดสอง กิโลวัตต์ก็พอนะครับประหยัดแบตด้วยนะนะครับเพราะว่าต้นทุนส่วนใหญ่มันอยู่ที่แบตนะครับใช้แบตแค่ แปดก้อนนะยี่สิบสี่โวลต์นะครับประหยัดไปเยอะเลยนะนะครับก็ลองพิจารณาดูนะก็เป็นอีก ค่ายหนึ่งนะครับที่ น่าสนใจนะครับจาก Y&H นะครับเมนูก็คุ้นเคยกันเนาะนะครับ ก็ราคาของเครื่องนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะครับ เก้าพัน กว่าบาทเนาะก็แล้วแต่โปรโมชั่นนะแล้วก็โค้ดส่วนลดในแต่ละช่วงด้วยนะครับก็ราคาโปรโมชั่นในแต่ละช่วงมันก็จะไม่เท่ากันนะครับก็ใครสนใจยังไงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับที่ใต้คลิปนะครับรวมไปถึง เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้ด้วยนะครับที่ตะกร้าสินค้าของ YouTube นะครับก็ลองกดเข้าไปดูได้เนาะในส่วนของสเปคนะรายละเอียดต่างๆรวมถึงราคาแล้วก็เช็คโปรโมชั่นต่างๆได้นะครับ อ่ะโอเคครับวันนี้ก็คลิปก็ยาวพอสมควรแล้วเดี๋ยวผมก็ จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆแหละนะครับเพราะตอนนี้เปลี่ยนมาใช้งานแทน เครื่องหลักแล้วนะครับอ่ะลองดูนะ พัดลมทำงานแล้วนะครับ อ่ะเป็นแบบนี้เลยนี่ลมออกทางนี้เยอะอุ่นๆนะครับ อ่าก็ประมาณนี้มันจะทำงานอยู่ประมาณนี้พัก พักหนึ่งนะนะครับแล้วเดี๋ยวมันก็จะหยุดตัดการทำงานไป อ่า อย่างที่บอกครับ <laughs> ถ้าเกิดไว้ในห้องนอนหรืออะไรอย่างเงี้ยบางคนอาจอาจจะตกใจได้นะก็ โอเคครับก็มาฝากไว้กันเท่านี้นะสำหรับคลิปนี้นะ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันในคลิปต่อๆไปได้นะครับเพราะว่าผมเปลี่ยนมา ใช้งานเครื่องนี้แล้วนะครับก็ถือโอกาสทดสอบไปด้วยในตัวนะนะครับ สุดท้ายนี้ครับถ้าเกิดมีข้อมูลผิดพลาดประการใดนะผมให้ข้อมูลไม่ถูกต้องนะหรือพูดผิดพลาดประการใดไปยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถร่วมพูดคุยนะแลกเปลี่ยนนะครับหรือว่าแสดงความคิดเห็นรวมถึงคำถามต่างๆกันได้นะครับที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พ่อบ้านสตูดิโอก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ